ภายหลังจากที่คอรมอเนี่ยเขาอนุมัติเพิ่มเงินให้อสมแล้วก็อสสเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีความเคลื่อนไหวจากพรรคร่วมรัฐบาลนะครับสามพรรคครับเริ่มจากพรรคภูมิใจไทยนะครับซึ่งคุณอนุทินเนี่ยก็โพสต์
ครับ
Facebook เรื่องนี้นะครับบอกว่าพูดแล้วทำหลังจากนั้นเนี่ยนะครับไม่นานคุณสาธิตปิตุเตชะครับซึ่งคนนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยมาจากพรรคประชาธิปัตย์ก็โพสต์
ครับ อา
Facebook นะครับบอกว่าครม.อนุมัติให้เพิ่มค่าตอบแทนของอสมจากพันหนึ่งเป็น สองพัน บาทตามที่สาธารณสุขเสนอคราวนี้พรรครวมไทยสร้างชาติครับจะช้าอยู่ใหญ่
ครับ ไม่ได้
นะครับโพสต์ Facebook ถึงมติดังกล่าวพร้อมภาพของพลเอกประยุทธ์ครับ
ครับ
และข้อความว่ารัฐบาลลุงตู่ทำแล้วพร้อมสโลแกนทำแล้วทำอยู่ทำต่อครับผม
ก็ถือว่าก็เป็นสิ่งที่ที่ก็น่าจะเป็นไปได้เพราะเขาต้องการหาคะแนนเสียง
อา
เออ
ก็มา
อืม
เออ
เคลม แต่ว่าพอมาเคลมอะไรตอนที่ใกล้ๆจะเลือกตั้งใกล้ๆจะยุบสภาคือมันส่อให้เห็นว่าคุณไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง
อา ครับ
คุณทำเพื่อคะแนนเสียงคุณมากกว่า
ครับ
แล้วก็ไม่ได้เอาเงินที่ไหนนะก็เอาเงินของประชาชนที่เสียภาษีนั่นแหละ
ครับ
ไปจ่ายให้เขา
ครับ
ในตอนที่คุณจะเลือกตั้ง แล้วก็บอกว่าฉันเป็นคนให้ ฝ่ายค้านก็อาจจะมีที่ที่ทำข้อเรียกร้องแล้วก็ร้องเรียนเรื่องนี้มานานเนี่ยเขาก็จะโพสต์ว่าผมก็ร้องเรียนมานานแล้วต้องขอขอบคุณนายกทึ่งเพิ่งมาเห็นช่วงก่อนเลือกตั้ง
ครับ <chuckles>